ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการน้ำหนาว สถานที่ตั้ง ภายในโรงเรียนบ้านห้วยหินลับ ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษา และเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุนการศึกษา ในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนพัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นทางการศึกษาสำหรับคนพิการ อีกทั้งจัดระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ พร้อมทั้งให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ โดยครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา เป็นศูนย์ข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ จัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนรวม และประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัด และภาระหน้าที่อื่น ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ โดยให้บริการจำนวน 4 ตำบล ในเขตพื้นที่ให้บริการ ปัจจุบันมีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น 7 คน แบ่งจำนวนผู้เรียนตามประเภทการรับบริการ ดังนี้ รับบริการที่บ้านจำนวน 7 คน แยกตามประเภทความพิการ ดังนี้ นักเรียนบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 1 คน นักเรียนบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพจำนวน 2 คน และบุคคลพิการซ้อนจำนวน 4 คน มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 3 คน ครูประจำหน่วยบริการจำนวน 1 คน ครูประจำอำเภอจำนวน 1 คน และพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุรินทร์ สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนที่มารับบริการที่หน่วยบริการ ได้แก่ กิจกรรมรับอรุณ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกหน่วยบริการ อีกทั้งให้บริการผู้เรียนที่บ้าน โดยมีครู นักสหวิชาชีพ ออกพื้นที่ให้บริการผู้เรียน ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ในเขตพื้นที่ให้บริการ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทางการศึกษา ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม อย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้ ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล และเป็นสถานศึกษาหลักที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2570 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน